น้องที่เคารพทั้งหลายครับเป็นเดือนที่ท้องของเราเนี่ยครับได้พักผ่อน แล้วก็จะได้สลัดสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยทั้งหลายในตัวของเรานั้นออกไปนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองนะครับเป็นประโยชน์กับผู้ที่ผู้ที่ถือศีลอดนะครับโดยชัดเจนฉะนั้นในสถานศึกษาทั้งหลายนะครับก็จำเป็นต้องฝึกฝนนักเรียน ให้ให้ให้ดำเนินการหรือให้มีการถือศีลอดตามวัยของเขานะครับตามอายุของเขาตามความสามารถของเขานะครับให้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะก็ต้องฝากครูบาอาจารย์นะครับที่ทุกคนต้องช่วยกันดูแล และก็ส่งเสริมให้กำลังใจกับนักเรียนที่ถือศีลอดฉะนั้นการเรียนการสอนในเดือนรอมฎอนอาจจะยังไม่เต็มเวลาอาจจะลดเวลาให้บ้างเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นได้พักผ่อนพักผ่อนร่างกายพักผ่อนจิตใจพักผ่อนสมองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญฉะนั้นขอฝากให้สถานศึกษาต่างๆนะครับแล้วองค์กรมัสยิดต่างๆก็ได้พยายามกรุณานะให้การช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจสำหรับเยาวชนที่ถือศีลอดกันต่อไปนะครับ
ครับ เรามาสู่ประเด็นสุดท้ายนะครับก่อนที่จะให้ท่านวิทยากรทั้งสองได้ฝากข้อคิดสำหรับ วันนี้นะครับอยากจะให้ท่านประธานได้พูดถึงเรื่องที่ควรปฏิบัติในเดือนรอมฎอนนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกๆช่วงแรกๆของการถือศีลอดเพราะนั้นถ้าหากว่าได้ข้อคิดตรงนี้ไปน่าจะเป็นประโยชน์ตลอดอีกยี่สิบวันเกือบเกือบยี่สิบเก้าวันนะครับทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นก็อยากจะให้ท่านประธานได้คุยถึงเรื่องของแนวปฏิบัติว่ามุสลิมควรจะทำอะไรกันบ้างในเดือนนี้ครับ
พี่น้องผู้ชมครับ ในเดือนรอมฎอน เอากันแต่ เริ่มต้นเลยนะครับว่า ในอันแรกเนี่ย ผู้ที่จะถือศีลอดนี้ต้องกินข้าวกินอาหารสุฮูรก่อน เพราะ ในการกินอาหารสุฮูรนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเป็นอาหารที่มีบารอกัต และท่านรอซูลสอนไปอีกว่า จงช่วย การถือศีลอดของพวกเจ้าด้วยอาหารสุฮูร และจงช่วย การอดนอนการกิยามุลไลน์ด้วยการนอนกลางวัน นั่นคือเรื่องของการถือศีลอด มี เรื่องของการถือศีลอดนั้น ถือว่า กินเพียงเล็กน้อยหรือดื่มเพียงเล็กน้อย หรือน้ำเพียงอึกเดียวก็ตามถือว่าได้ กุศลในเรื่องของการกินอาหารสุฮูรแล้ว และมีรายงานจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับ เวลาในการกินข้าวซุฮุรหลังจากเที่ยงคืนแล้ว มีรายงานจากซอฮาบะห์ว่าพวกเรากินอาหารซุฮุรพร้อมกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จากนั้นพวกเราลุกขึ้นไปละหมาดซุบฮีระหว่างกินอาหารซุฮุรกับละหมาดซุบฮีนั้นอ่านกุรอานได้ประมาณห้าสิบอายาต นั่นคือแสดงถึงว่าเมื่อเข้าเวลาละหมาดซุบฮีแล้วก็หมดเวลาในการกินข้าวซุฮุรนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ให้รีบแก้ศีลอดเมื่อแน่ใจว่าดวงอาทิตย์ ลับขอบฟ้าไปแล้วคือดวงอาทิตย์ตกในระดับดินไปแล้วเนี่ย ให้รีบแก้ศีลอด ท่านรอซูลเคยสอนเอาไว้ว่าลายาซาลุนนาสบิค็อยรินมาอัจญิลุลฟิตรามนุษย์จะอยู่ในความดีเสมอตราบใดที่เขารีบแก้ศีลอดเมื่อ เมื่อดวงเมื่อแน่แน่ใจว่าดวงอาทิตย์ตกดินแล้ว ประการที่สามผู้ที่ถือศีลอดนี้ สุนัตให้ แก้ศีลอดด้วยอินทผลัมสด หากอยู่ในเมืองมักกะก็ตามเพราะในเมืองมักกะจะมีน้ำซัมซัมอยู่แต่ก็ยังสุนัตให้ ให้แก้ศีลอดด้วยอินทผลัมสด หากไม่มี หาไม่ได้อินทผลัมสดก็ ให้เป็น อินทผลัมแห้ง เดือดบ้านเราอยู่ทุกวันเนี่ย หากไม่มีอีกก็น้ำนั่นแหละดีที่สุดตามที่ท่านรอซูลเคยแนะนำวิธีการตรงนั้นมาประการสุดท้ายมาประการต่อไปสิ่งที่เราควรจะปฏิบัตินั้นก็คือ หลังจากที่เราแก้ศีลอดแล้วเนี่ยเราก็จะต้องอ่านว่าอัลลอฮุมมะลากะซุมตุวะบิกะอามันตุวะอะลาริซกิกะอัฟตัรตุ อัลลอฮุมมะซะฮะบัซซะมะอูวะบตัลละติลกุรูกุวะซะบะตัลอัจรุอินชาอัลลอฮุตะอาลานี่หลังจากที่เราแก้ศีลอดเสร็จแล้ว ประการที่ห้า สุนัตให้กินและดื่มแก่ผู้ที่ถือศีลอด ใครก็ตามที่ถือศีลอดเรามีอะไรที่จะให้เขากินได้ สุนัตให้พวกเขา แม้แต่ให้อินทผลัมเพียงเมล็ดเดียวหรือให้น้ำเพียงอึกเดียวก็ถือว่าเป็นการให้อาหารแก่คนที่ถือศีลอด ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สนับสนุนเรื่องนี้ว่ามัมพัตตะรอซออิมัมฟะละฮูมิสลุอัจริ วะลายังกุซุมินอัจริซออิมิชัยอุน ผู้ใดให้อาหารผู้ใดให้ผู้ถือศีลอดแก้ศีลอดสำหรับเขาค่าตอบแทนเท่ากับผู้ที่ถือศีลอด และค่าโดยที่ค่าตอบแทนของผู้ที่ถือศีลอดไม่ได้ขาดแม้แต่ประการใด ประการที่หก สิ่งที่ผู้ถือศีลอดน่าจะปฏิบัตินั้นก็คือสุนัตให้อาบน้ำยูนุบ อาบน้ำเฮดอาบน้ำนิฟัส ก่อนที่แสงอรุณขึ้นเพราะจะทำให้เป็นคนที่เข้าไปสู่อิบาดะห์ด้วยที่ตัวเองสะอาด ประการที่เจ็ดสุนัตให้รักษาปากของตัวเองอย่าพูดเท็จอย่านินทาอย่าขี้บ่นอย่าพูด ลามก ยกเว้นมีเหตุจำเป็น แล้วก็สุนัตให้รักษาปากจากการด่าหากเป็นความจริงก็ตาม และ ให้รักษาอวัยวะทุกส่วน ว่าอย่าไปทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม ประการที่แปดนั้นก็คือ สุนัตให้ผู้ที่ถือศีลอดนั้นละทิ้งความปรารถนาที่ศาสนายินยอมให้ฟัง ที่ศาสนาเช่นฟังเพลงต่างๆเหล่านี้ก็ควรที่จะงดเว้นด้วยเช่นเดียวกันหรือดูหรือดมกลิ่นหอมหรือสัมผัส ทั้งหมดนั้นเป็นเป็นมักรุฮ์เป็นสิ่งที่ไม่ดี ประการที่เก้าผมจะพูดสั้นๆว่าประการที่เก้าสุด ผู้ที่ถือศีลอดนั้น ควรละทิ้งการกอกเลือดการเอาเลือด ที่ตัวเองออกในเดือนรอมฎอนในเดือนนี้ประการที่สิบสุนัตให้ละทิ้งการเคี้ยว เช่นยางหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนเหมือนเหล่านั้น มีความตั้งใจว่าเพื่อที่จะให้น้ำลายออกมาและจะได้กลืนไป ทีนี้ถ้าเรา ถ้าเราเคี้ยวยางเหล่านั้นมันเกิดหลุดออกมาละลายมาแล้วเรากลืนไปนั่นทำให้เสียศีลอดด้วย ประการที่สิบเอ็ดสุนัตให้เราละทิ้งการชิมอาหาร นะเพราะว่าการชิมอาหารนั้นเป็นมักรุฮ์ เราชิมแล้วบางทีมันอาจจะ ตกลงไปในคอและกลืนลงไป ซึ่งอาจจะทำให้เสียศีลอดไปก็ได้ ประการที่สิบสอง สุนัตให้ละทิ้งการกอดจูบการสัมผัสภรรยาหากไม่กลัว น้ำ หากกลัวน้ำอสุจิออกมา แต่ถ้าหากว่า กลัวน้ำอสุจิออกมา หากไม่กลัวไม่กลัวนั้นเพียงแต่เป็นสุนัตให้ละทิ้งถ้ากลัวเนี่ย เป็นฮาราม ถ้ากลัวว่าน้ำอสุจิจะออกมาไปกอดจูบภรรยานั้นถือว่าเป็นฮาราม ประการต่อไปนั้นก็คือผู้ที่ถือศีลอดนี้ในเดือนรอมฎอนให้จ่ายใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนิดๆนะครับ คือใช้จ่ายให้แก่ลูกให้แก่หลานให้กับคนบ้านใกล้เรือนเคียง เพื่อจุนเจือซึ่งกันและกันนี้เป็นการดีในในในเดือนรอมฎอนประการต่อไปนี้ก็ให้อ่านกุรอานมากๆในเดือนรอมฎอนเวลาอยู่เปล่าๆแล้วก็อ่านคัมภีร์กุรอานมากๆ ประการต่อไปนี้ให้อิอติกัฟในมัสยิดมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ซึ่งในคืนสุดท้ายของเดือนสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนี้ เราตั้งใจเอาไว้ว่าเพื่อที่จะพบกับคืนไลลาตุลกอด ถ้าเราพบกับคืนไลลาตุลกอดหรือเราไม่พบก็แล้วแต่แต่เราทำตรงกับคืนไลลาตุลกอด ก็เท่ากับว่าเรา ได้ทำอามานแต่ละอย่างนะถ้าเราอ่านกุรอานจบหนึ่งเท่ากับว่าเราอ่านแปด แปดสิบแปดปี ปีละ
แปดสิบสามปีแปดสิบสาม
แปดสิบสามปีนะครับ ประการสุดท้ายก็คือเมื่อเราเห็นคืนไลลาตุลกอดนี้สุนัตให้เราเก็บไว้เป็นความลับ ไม่ต้องไปบอกใครว่าเราพบแล้ว และดุอาที่เราน่าจะอ่านในคืนไลลาตุลกอดมากๆก็คืออัลลอฮุมมะอินนะกะอฟูน ตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟุอันนีอันนี้อ่านมากๆในคืนใน ในคืนไลลาตุลกอดครับแค่นี้ครับ
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับนี่คือสันติทรรศน์นะครับภาคพิเศษครับ เฉพาะเดือนรอมฎอนเท่านั้นนะครับออกอากาศทุกวันศุกร์นะครับและก็วันพุธเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกามีประเด็นอีกมากมายที่จะได้คุยกันในเรื่องของ รอมฎอนในเรื่องของการถือศีลอดนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านขอบคุณท่านผู้ชมที่เคารพเคารพรักทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรายการของเรานะครับเราทั้งสามต้องขอลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์